บทที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ด้วยวิธีนี้วันเวลาจึงผ่านไปวันแล้ววันเล่า เงายังคงออกไปล่าสัตว์ให้สวีชิงเป็นครั้งคราว บรรพบุรุษนิกายวัชระก็ทำงานหนักเช่นกัน แขวนอยู่บนขื่อจ้องมองลูกค้าทุกคนที่เข้าร้าน และต้นกล้าเล็กๆก็เติบโตแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแกว่งไปมาทุกวันราวกับกำลังเต้นรำ ส่วนหลิงเอ๋ออารมณ์ของเธอก็ดีขึ้นทุกวัน เพราะเวลาในการจดบัญชีเพิ่มขึ้น ร้านขายยาเล็กๆของพวกเขาหลังจากเปิดมาเป็นเวลานานด้วยการขายยาเม็ดสีขาว ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ก็ค่อยๆมีชื่อเสียงดังนั้น ลูกค้าที่มาซื้อยาก็เพิ่มขึ้นตามธรรมชาติ สิ่งนี้ทำให้ความระมัดระวังของบรรพบุรุษนิกายวัชระรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ฝีมือ ผู้ฝึกฝนที่มาซื้อยาส่วนใหญ่เป็นระดับควบแน่นพลังชี่ แทบจะไม่เห็นระดับสร้างรากฐานเลย ท้ายที่สุดยาเม็ดสีขาวเป็นยาที่ผู้ฝึกฝนระดับควบแน่นพลังชี่ต้องการมากที่สุด และแม้ว่าจะมีผู้ฝึกฝนระดับสูงปรากฏในเมืองเล็กๆ แต่ส่วนใหญ่เป็นผู้ฝึกฝนอิสระที่อาศัยอยู่ตามลำพังในเทือกเขาขู่เซิง และมาซื้อของเป็นครั้งคราว พวกเขาได้รับยาเม็ดสีขาวจากช่องทางอื่น และไม่สนใจร้านขายยาเล็กๆธรรมดาธรรมดาแห่งนี้ ส่วนเรื่องอำนาจนั้นภายในเทือกเขาขู่เซิงค่อนข้างวุ่นวายมีอำนาจเล็กๆน้อยๆมากมาย ซึ่งมีอยู่ในรูปแบบของเผ่าพันธุ์ หรือกลุ่มเล็กๆ ผู้ฝึกฝนระดับต่ำในอำนาจเหล่านี้ และผู้อยู่อาศัยในเมืองเล็กๆ คือแหล่งลูกค้าหลักของร้านขายยาเล็กๆแห่งนี้ ตัวอย่างเช่นในขณะนี้มีชายหนุ่มเผ่ามนุษย์คนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านขายยา ชายหนุ่มคนนี้สวมเสื้อคลุมหลวมๆ มีการฝึกฝนอยู่ที่ระดับควบแน่นพลังชี่ชั้นที่ห้า เขามาจากอำนาจขนาดกลางที่อยู่ใกล้เคียงหลังจากที่เพื่อนของเขามาซื้อยาที่นี่ และบอกเขาเขาจึงเลือกที่จะมาซื้อ ขณะที่เดินเข้าไปในร้านขายยา เขากวาดสายตาไปรอบๆอย่างระมัดระวัง สิ่งแรกที่เขาเห็นคือเด็กสาวขี้เหร่ที่ก้มหน้าจดบัญชีอยู่หลังเคาน์เตอร์ เมื่อแน่ใจว่าไม่มีอันตรายเขาก็เดินไปที่เคาน์เตอร์อย่างรวดเร็ว ข้าต้องการยาเม็ดสีขาวสิบเม็ด ชายหนุ่มพูดเสียงต่ำหยิบเหรียญหลิงสิบเหรียญวางบนเคาน์เตอร์ ดวงตาของหลิงเอ๋อเป็นประกายรีบหยิบเหรียญหลิงขึ้นมาตรวจสอบอย่างละเอียดทีละเหรียญ แล้วเก็บไว้ด้วยความพึงพอใจหยิบถุงยาเม็ดส่งให้ ไว้มาอีกนะ หลิงเอ๋อกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ชายหนุ่มรับถุงยาเม็ดเปิดดูอย่างละเอียด และพบว่ายาเม็ดสีขาวที่นี่เป็นไปตามที่เพื่อนของเขาบอก ไม่เหมือนกับที่อื่นไม่มีสิ่งเจือปนใดๆ เขาจึงหยิบออกมาหนึ่งเม็ดกลืนลงไปสิบกว่าลมหายใจ ต่อมาเมื่อเขาลืมตาขึ้นเขาก็เหงื่อออกท่วมตัวสีหน้าค่อนข้างตื่นเต้น ประสิทธิภาพของยาดีขนาดนี้เลยเหรอ ชายหนุ่มรู้สึกประหลาดใจในใจถอยหลังไปสองสามก้าวเมื่อกำลังจะจากไปเขาก็ลังเลเล็กน้อยหันไปมองหลิงเอ๋อ หลิงเอ๋อมองไปพร้อมรอยยิ้ม แขกท่านนี้มีอะไรอีกไหมคะ ชายหนุ่มลังเลเล็กน้อยท่าทีของเขาเปลี่ยนเป็นนอบน้อมมากขึ้นเนื่องจากประสิทธิภาพของยาเม็ดสีขาว กล่าวเสียงต่ำว่า ที่นี่มียาถอนพิษไหม ช่วงนี้ทุกครั้งที่ข้าฝึกฝนข้าอดไม่ได้ที่จะไอเป็นเลือดดำที่มีกลิ่นเหม็นคาว และมีอาการปวดเล็กน้อยที่หัวใจ บางครั้งการนั่งสมาธิก็ถูกขัดจังหวะด้วยอาการปวดที่แทงเข้ามาอย่างกระทันหัน ข้าสงสัยว่าตัวเองถูกวางยาพิษ หลิงเอ๋อกวาดสายตาไปรอบๆกำลังจะพูดชายหนุ่มก็รีบพูดต่อ ข้ามีศิลาหลิงหนึ่งก้อน ศิลาหลิงคือหินอาถรรพ์หรือหินชี่ หลิงเอ๋อกระพริบตาหันไปมองห้องด้านหลัง พี่ชายมีลูกค้าใหญ่มา ในห้องด้านหลังสวีชิงลืมตาขึ้น เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะกับความซุกซนของหลิงเอ๋อ เขารู้ว่านี่เป็นเพราะหลิงเอ๋อมีความเห็นอกเห็นใจ ดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นและเดินออกไป เมื่อเห็นสวีชิงชายหนุ่มก็ถอยหลังไปตามสัญชาตญาณ สีหน้าเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เขารู้สึกว่าชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าทำให้เขาสั่นสะท้านได้ แต่ก็บอกไม่ได้ว่าความกลัวมาจากไหน อีกฝ่ายไม่มีความผันผวนของการฝึกฝนใดๆ ดูเหมือนเป็นคนธรรมดา แต่ความเป็นไปได้ที่จะเป็นคนธรรมดานั้นแทบจะไม่มีเลย เนื่องจากสามารถเปิดร้านที่นี่ได้ และคุณภาพของยาก็น่าทึ่งขนาดนี้ สวีชิงไม่ได้สนใจความระมัดระวังของชายหนุ่ม เขากวาดสายตาเพียงครั้งเดียวก็เห็นปัญหาบนร่างกายของชายหนุ่ม อีกฝ่ายถูกวางยาพิษจริงๆ และยาพิษนี้ สวีชิงเคยเจอมาก่อน มันคือยาพิษของผู้ฝึกฝนตาเดียวเพียงแต่ถูกเจือจางไปมาก และยังไม่ถูกกระตุ้นให้ปะทุ แต่เนื่องจากร่างกายของชายหนุ่มอ่อนแอ จึงมีการตอบสนองล่วงหน้า สวีชิงยังคงจำผู้ฝึกฝนตาเดียวที่หนีไปได้เสมอ เมื่อเขาสังเกตเห็นยาพิษนี้เขาก็เริ่มสนใจเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงยกมือขึ้นและโยนยาถอนพิษออกมาเม็ดหนึ่ง กลับไปเตรียมถังไม้ใส่น้ำและน้ำค้างยามเช้าเก้าหยด จากนั้นกลืนยาถอนพิษนี้ลงไปแช่ตัวเองอยู่ในน้ำและสูดหายใจเข้าออกเป็นเวลาหนึ่งชั่วยาม เมื่อสีของน้ำเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท พิษในตัวเจ้าก็จะถูกถอนออก ชายหนุ่มรับยาเม็ดมาอย่างสงสัยแต่ก็ยังมอบศิลาหลิงหนึ่งก้อนให้หลิงเอ๋อ จากนั้นก็หันหลังกลับและจากไปอย่างรวดเร็ว หลิงเอ๋อเก็บศิลาหลิงและยิ้มหวานให้สวีชิง สวีชิงส่ายหัวกลับไปที่ห้องด้านหลังเพื่อดำเนินการชำแหละสัตว์ดุร้ายที่ถูกสาปต่อ วิจัยคำสาปไปพร้อมๆกับวิเคราะห์วิธีการเข้าสู่ตำหนักหมี่เย่ แต่ส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของเขาได้ฝังอยู่ในตัวชายหนุ่มแล้ว โดยยังไม่แสดงอาการใดๆ แต่ตราบใดที่ผู้ฝึกฝนตาเดียวปรากฏตัวใกล้ชายหนุ่ม สวีชิงก็จะสามารถรับรู้ได้ทันที ด้วยวิธีนี้ในการสำรวจและวิจัยของสวีชิงก็ผ่านไปครึ่งเดือน ร้านขายยาเล็กๆของสวีชิงและหลิงเอ๋อเปิดมาเกือบสองเดือนแล้ว ประสิทธิภาพของยาเม็ดสีขาวและราคาที่ถูกทำให้ชิงหลิงถังมีชื่อเสียงเล็กน้อย ดังนั้นลูกค้าที่มาซื้อยาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งก็มีลูกค้ามาถึงหลายสิบคนต่อวัน ทำให้คนในเมืองเล็กๆ หลายคนให้ความสำคัญและดึงดูดความสนใจจากอำนาจเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่ใกล้เคียงด้วย บางครั้งเมื่อต้นไม้ต้องการความเงียบสงบ ลมก็จะพัดมาสร้างความรำคาญ เมื่อใดก็ตามที่มีชื่อเสียงปัญหาก็จะตามมา หลักการนี้ใช้ได้ทุกที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ที่วุ่นวายซึ่งมีอำนาจหลากหลายเช่นนี้ ในช่วงเที่ยงวันนั้นเองมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาที่ร้านขายยา เขาเป็นผู้ฝึกฝนต่างเผ่าพันธุ์ระดับควบแน่นพลังชี่ชั้นยอด สวมเสื้อคลุมยาวสีดำ มีหัวกะโหลกแขวนอยู่บนหน้าอกดูโอ้อวดมาก ทันทีที่เขาเดินเข้าไปในร้านขายยา การฝึกฝนของเขาก็แผ่ออกไปก่อตัว เป็นความผันผวนปกคลุมร้านขายยา และเขาก็เตะเก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเขา เสียงดังโครมเก้าอี้ชนเข้ากับเคาน์เตอร์แตกเป็นเสียงเสียงกระจัดกระจายอยู่บนพื้น เคาน์เตอร์ก็แตกไปมุมหนึ่งหลิงเอ๋อที่กำลังจดบัญชีอยู่ด้านหลังเงยหน้าขึ้น คิ้วขมวดเล็กน้อย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกเดือน พวกเจ้าต้องมอบยาเม็ดสีขาวสามร้อยเม็ดให้พันธมิตรหัวกะโหลกของเราได้ยินชัดเจนไหม ข้าพูดแค่ครั้งเดียว ผู้ฝึกฝนระดับควบแน่นพลังชี่ชั้นยอดคนนั้นตบเคาน์เตอร์เสียงดัง กล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา เขาไม่ได้มาคนเดียวมีอีกสี่คนยืนเฝ้าอยู่หน้าร้านขายยา ซึ่งมีรูปลักษณ์เหมือนกัน ผู้คนที่เดินอยู่บนถนนเห็นฉากนี้ สังเกตลักษณะเสื้อผ้าของคนเหล่านี้ และรีบหลีกเลี่ยง นั่นพันธมิตรหัวกะโหลก คนกลุ่มนี้เหี้ยมโหดก่อนหน้านี้ได้ยินมาว่าร้านค้าเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองไปยั่วโมโห พวกเขาถูกพวกเขาบุกเข้าไปในเวลากลางคืนและฆ่าล้างครัว โดยเฉพาะหัวหน้าของพวกเขาเป็นระดับสร้างรากฐานชั้นยอดเฮอ พวกเขาไม่กล้าไปยุ่งกับผู้แข็งแกร่ง ก็มาข่มเหงพวกเราที่น่าสงสาร หลิงเอ๋อไม่ได้พูดอะไรบรรพบุรุษนิกายวัชระที่แขวนอยู่บนขื่อก็สั่นอย่างตื่นเต้นในขณะนี้ ในที่สุดเขาก็รอคนที่มาหาความตาย หลังจากผ่านไปนานขนาดนี้ และยังเป็นโอกาสให้เขาแสดงความสามารถของตัวเองด้วย ดังนั้นเขากำลังจะบินไปแทงอีกฝ่ายสามที่หกรูให้เป็นรูพรุนแต่ในชั่วพริบตาต่อมาเขาก็ต้องหยุดเพราะหลิงเอ๋อไม่อนุญาต ใบหน้าเล็กๆของหลิงเอ๋อซีดเผือดราวกับถูกทำให้ตกใจรีบหยิบถุงยาเม็ดออกมาวางไว้ข้างหน้าพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ได้ได้พวกเราจะให้ เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นผู้ฝึกฝนระดับควบแน่นพลังชี่ชั้นยอดคนนั้นก็หัวเราะเยาะพวกเขามักจะทำเรื่องแบบนี้และทุกครั้งก็จะมีการตรวจสอบล่วงหน้าเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่เจอศัตรูที่แข็งแกร่งก่อนที่จะกรรโชกทรัพย์ ร้านขายยานี้พวกเขาเฝ้ามาครึ่งเดือนแล้วการมาที่นี่ในวันนี้ส่วนใหญ่เป็นการลองเชิงแต่ไม่คิดว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนี้เขาจ้องมองหลิงเอ๋อแล้วยกมือขึ้นหยิบถุงยาเม็ดมาถือไว้ในมือแล้วกล่าวอย่างเฉยเมย ถือว่าเจ้ารู้ความ เมื่อพูดจบเขาก็หันหลังเดินจากไปอย่างเย่อหยิ่ง หลังจากที่พวกเขาจากไปความตื่นตระหนกบนใบหน้าของหลิงเอ๋อก็หายไปเธอกำลังจดบัญชีไปพร้อมกับพูดอย่างไม่ใส่ใจ โยหลิงจือ อยู่ขอรับนายหญิงโปรดสั่งบรรพบุรุษนิกายวัชระที่แขวนอยู่บนขื่อรีบตอบ การฆ่าคนที่นี่ไม่ดีจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจคืนนี้เจ้าไปที่นั่นฆ่าพวกเขาเงียบๆให้หมดดีกว่าอย่าลืมนำยาเม็ดกลับมาด้วยอย่าให้ขาดไปแม้แต่เม็ดเดียวนอกจากนี้หากมีสิ่งของมีค่าใดๆก็ให้นำกลับมาด้วย น่าเสียดายที่เงาเล็กๆยังไม่กลับมาเรื่องนี้เลยต้องให้เจ้าทำหลิงเอ๋อกล่าวอย่างเฉยเมย บรรพบุรุษนิกายวัชระรีบกวาดสายตาไปยังห้องด้านหลังและมองไปที่หลิงเอ๋อในใจมีความเข้าใจเด็กสาวคนนี้มากขึ้น ในใจคิดว่านายหญิงคนนี้ไม่ได้ไร้เดียงสาอย่างที่เห็นก่อนหน้านี้เมื่อเผชิญหน้ากับผู้ฝึกฝนตาเดียวเธอแสดงความใจอ่อนและพูดว่าจะให้อีกฝ่ายตายอย่างสงบในตอนนั้นเขาก็ตกตะลึงไปเล็กน้อย ตอนนี้เขาก็รีบพูด นายหญิงรับประกันว่าภารกิจจะสำเร็จหลิงเอ๋อยิ้มจัดเก็บเก้าอี้ที่แตกหักบนพื้นแล้วพูดต่อว่า จริงสิอย่าลืมเอาเก้าอี้กลับมาสามตัวด้วยนะ บทที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก บรรพบุรุษนิกายวัชระกระพริบตารีบตอบตกลง อืมข้าคิดว่านะหัวหน้าของพวกเขาเจ้าจับกลับมาสักสองสามคนก็แล้วกันเอามาให้พี่สวีชิงวิจัยหลิงเอ๋อกำชับอีกครั้ง สวีชิงเงยหน้าขึ้นในห้องด้านหลังสายตาของเขาละจากแมงป่องระดับแกนทองคำที่ถูกชำแหละไปครึ่งหนึ่งตรงหน้ามองออกไปด้านนอกในใจของเขาอ่อนโยนด้วยความเอาใจใส่ของหลิงเอ๋อ เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับการวิจัยสัตว์ดุร้ายแล้ว แมงป่องยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าสวีชิงยังไม่ตายดวงตาเผยความหวาดกลัวและความสิ้นหวังในความรู้ของมันชายหนุ่มเผ่ามนุษย์ที่อยู่ตรงหน้ามันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งมันถูกผ่าตัดร่างกายทั้งเป็น และความผันผวนที่นี่ถูกปกปิดไว้ทำให้ภายนอกไม่สามารถรับรู้ได้ มิฉะนั้นผู้ฝึกฝนระดับควบแน่นพลังชี่ชั้นยอดของพันธมิตรหัวกะโหลกคนนั้นจะต้องกลัวจนเป็นอัมพาตในทันทีและเสียใจที่เดินเข้ามาที่นี่ ถึงเวลาวิจัยคำสาปในร่างกายของผู้ฝึกฝนเหล่านี้แล้วสวีชิงพึมพำในใจยกมือขึ้นบีบหัวแมงป่องปลิดชีวิตของมัน ในตอนกลางคืนท้องฟ้าที่มืดมัวก็ยิ่งดำมืดแสงสีดำสายหนึ่งพุ่งออกจากร้านขายยาอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วที่น่าทึ่งทะยานไปทั่วฟ้าดินนั่นคือบรรพบุรุษนิกายวัชระ เขากำลังขี่โครงกระดูกปลาเทพมุ่งหน้าไปยังอำนาจเล็กๆที่คนเมื่อกลางวันอาศัยอยู่โดยตรง เงาเล็กๆนั้นปกติจะซื่อบื้อแต่เดินหมากถูกหนึ่งก้าวนั่นคือการเอาใจนายหญิง เรื่องนี้ข้าประมาทไปหน่อยตอนแรกข้าไม่เห็นว่าเด็กสาวคนนั้นที่ดูไร้เดียงสาและน่ารักในวันธรรมดาแท้จริงแล้วหัวใจของเธอดำมืดไม่ต่างจากดาวร้ายเลย ในนวนิยายนายหญิงแบบนี้ไม่ใช่ตัวละครที่ควรยุ่งด้วย เงาเล็กๆมีที่พึ่งแล้วช่วงนี้ก็เลยเริ่มจะกำเริบเสบสาร บรรพบุรุษนิกายวัชระนึกถึงฉากต่างๆของหลิงเอ๋อยิ่งรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่ได้ง่ายอย่างที่เห็นดังนั้นเขาจึงตัดสินใจในใจว่าในอนาคตจะต้องเอาใจอีกฝ่ายให้มากขึ้น แต่ข้าเสียโอกาสไปแล้วไม่เป็นไรเมื่อกลับไปที่มณฑลเฟิงไห่ข้าจะไปเอาใจนายหญิงอีกคน ด้วยวิธีนี้หากวันหนึ่งดาวร้ายสวีไม่พอใจข้าข้าก็ยังมีไพ่ตายไว้เอาตัวรอด บรรพบุรุษนิกายวัชระคิดอะไรมากมายตลอดทางจนกระทั่งออกจากเมืองดินและมาถึงสถานที่ที่อำนาจเล็กๆนั้นตั้งอยู่ แต่ก่อนที่เขาจะเข้าใกล้เขาก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยและสัมผัสได้ถึงกลิ่นคาวเลือด บรรพบุรุษนิกายวัชระประหลาดใจในใจแม้ว่าอีกฝ่ายจะสามารถถูกฆ่าได้ในพริบตาในสายตาของเขาแต่เขาก็ยังคงระมัดระวังซ่อนตัวและค่อยๆเข้าไปจนกระทั่งเดินวนไปรอบๆเขาก็เห็นศพเต็มพื้น ผู้ฝึกฝนของอำนาจเล็กๆแห่งนี้ถูกสังหารทั้งหมดไม่มีใครรอดชีวิตและสิ่งของภายในก็ถูกปล้นไปจนหมด ดูเหมือนว่าเวลาที่ตายคือเมื่อครึ่งชั่วยามที่แล้วและผู้ที่ลงมือมีการฝึกฝนอย่างน้อยก็ระดับแกนทองคำหลังจากมาถึงก็สังหารไปตลอดทางอย่างรวดเร็ว บรรพบุรุษนิกายวัชระครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันหลังออกจากที่นั่นเมื่อกลับมาถึงร้านขายยาเขาก็รายงานทุกสิ่งที่เขาเห็นและการวิเคราะห์ของเขาทันทีต่อหลิงเอ๋อและสวีชิงหลิงเอ๋อประหลาดใจสวีชิงครุ่นคิดลึกซึ้งความเป็นไปได้ที่เรื่องนี้จะเป็นเรื่องบังเอิญมีน้อยแต่กลับมีความรู้สึกว่าจงใจทำและคำตอบก็ปรากฏขึ้นในวันรุ่งขึ้น เช้าตรู่ก่อนที่ร้านขายยาจะเปิดมีคนสองคนยืนรออยู่ที่นั่นอย่างเคารพ ทันทีที่หลิงเอ๋อเปิดประตูร้าน คนทั้งสองก็โค้งคำนับให้หลิงเอ๋อ คารวะเจ้าของร้านไม่ทราบว่าท่านอาจารย์อยู่ที่นี่หรือไม่ หลิงเอ๋อกระพริบตากวาดสายตามองค์คนทั้งสอง คนหนึ่งเธอเคยเห็นมาก่อนนั่นคือชายหนุ่มเผ่ามนุษย์ที่ซื้อยาถอนพิษไป ส่วนชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆสวมเสื้อคลุมยาวสีเขียว มีความเป็นบัณฑิตเล็กน้อย ซึ่งแตกต่างจากเสื้อผ้าของคนอื่นๆที่นี่อย่างเห็นได้ชัด การฝึกฝนของเขาก็ไม่ธรรมดาอยู่ในระดับแกนทองคำช่วงปลาย และดูเหมือนเพิ่งทะลวงผ่านได้ไม่นาน คนที่พูดกับเธอคือชายวัยกลางคนระดับแกนทองคำ ส่วนชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆ มีสีหน้าอึดอัดดวงตาแอบมองห้องด้านหลังที่สวีชิงอยู่ เมื่อเห็นดังนั้นชายวัยกลางคนก็โค้งคำนับไปยังห้องด้านหลังอีกครั้ง กล่าวด้วยความเคารพว่า ท่านอาจารย์เมื่อวานคนของพันธมิตรหัวกะโหลกได้รบกวนท่าน ข้าได้กำจัดพวกเขาไปแล้ว และนี่คือยาเม็ดที่พวกเขาข่มขู่เอาไปจากที่นี่ ชายวัยกลางคนระดับแกนทองคำหยิบถุงยาเม็ดออกมา ยื่นให้หลิงเอ๋อด้วยมือทั้งสองข้าง ดวงตาของหลิงเอ๋อเป็นประกายเมื่อคืนเธอมัวแต่คิดเรื่องยาเม็ด รู้สึกว่าตัวเองขาดทุนไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้รีบยื่นมือไปรับ แต่รอการตอบกลับจากสวีชิง เธอรู้ดีว่านิสัยของพี่สวีชิงเป็นอย่างไร และเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่สิ่งที่เธอจะตัดสินใจได้เอง เชิญเข้ามา ครู่ต่อมาเสียงของสวีชิงก็ดังมาจากห้องด้านหลัง หลิงเอ๋อถอยหลังไปสองสามเก้าคนทั้งสองที่ประตูเดินเข้าไปอย่างเคารพ ยืนอยู่ข้างๆมองไปที่ม่านประตูห้องด้านหลัง โดยไม่มีการกระทำใดๆเพื่อสอดแนม ด้วยความมีเหตุผลเช่นนี้ สวีชิงก็ไม่ควรไม่ปรากฏตัวดังนั้น เขาจึงเดินออกจากห้องด้านหลัง และมองไปยังคนทั้งสอง สำหรับความอ่อนเยาว์ของสวีชิงผู้ฝึกฝนระดับแกนทองคำก็เผยความประหลาดใจ แต่สิ่งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อท่าทีของเขา ในขณะนี้สีหน้าเคร่งขรึม ก้มมือคารวะ สวีชิงและแจ้งจุดประสงค์ของเขา คารวะท่านอาจารย์ ข้าน้อยคือ เฉินฝานจั่วเจ้าสำนักหยุนถูจงที่อยู่ใกล้เคียง นี่คือลูกศิษย์ของข้า ซึ่งข้าทราบถึงทักษะทางการแพทย์ของท่านอาจารย์จากเขา ข้าต้องขออภัยที่มารบกวนที่มาในวันนี้ เป็นเพราะลูกศิษย์ทั้งหมดในสำนักของข้าถูกวางยาพิษ แม้แต่เฉินผู้นี้ก็เป็นเช่นนั้น ท่านอาจารย์มียาถอนพิษอีกหรือไม่ เฉินผู้นี้ยินดีที่จะซื้อด้วยเงินจำนวนมาก เขาชัดเจนว่าบางสิ่งบางอย่างต้องพูดอย่างตรงไปตรงมา ไม่ควรปิดบังและลูกศิษย์ในสำนักของเขาก็เริ่มแสดงอาการไปทีละคน เขาได้พบกับอาจารย์ปรุงยาหลายคนแล้ว แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรกับยาพิษนี้ได้ ดังนั้นในใจจึงกระวนกระวายอย่างยิ่ง จนกระทั่งบังเอิญพบว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งไม่เป็นอะไร หลังจากที่รู้เรื่องทั้งหมดแล้ว เขาก็ตัดสินใจมาที่นี่ เขาไม่เชื่อว่าคนธรรมดาจะสามารถปรุงยาเม็ดเช่นนี้ได้ และผู้ที่มีความสามารถในการถอนพิษเช่นนี้ ก็ไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน ดังนั้นท่าทีของเขาจึงสุภาพอยู่เสมอ สีหน้าของสวีชิงเป็นปกติเขามองผู้ฝึกฝนวัยกลางคนคนนี้ และขี้เกียจที่จะแยกแยะว่าการกระทำของพันธมิตรหัวกะโหลกเป็นเพราะคนนี้อยู่เบื้องหลังเพื่อแสดงความปรารถนาดีหรือไม่ ท่าทีของอีกฝ่ายก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นเขาจึงยกมือขึ้นโบกไปถุงยาเม็ดที่เต็มไปด้วยยาถอนพิษก็ถูกโยนไปให้ ผู้ฝึกฝนวัยกลางคนรับด้วยมือทั้งสองข้าง โดยไม่ได้ตรวจสอบหยิบถุงเก็บของออกมาวางไว้ข้างๆ จากนั้นก็จากไปอย่างสุภาพ หลังจากที่เขาจากไปหลิงเอ๋อก็รีบขึ้นไปตรวจสอบแล้วก็อุทานออกมา พี่สวีชิงที่นี่มีศิลาหลิงหนึ่งแสนก้อน สวีชิงเลิกคิ้วเล็กน้อย รู้สึกดีกับผู้ฝึกฝนวัยกลางคนคนนั้นเล็กน้อย จากนั้นก็เรียกหลิงเอ๋อเข้าไปในห้องด้านหลัง หลิงเอ๋อไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ ใบหน้าเล็กๆของเธอก็แดงขึ้นเล็กน้อย รีบปิดประตูร้านขายยา จากนั้นก็สูดหายใจเข้าลึกๆเดินตามสวีชิงเข้าไปในห้องด้านหลังอย่างเขินอาย แล้วยืดหน้าอกเล็กๆ ขนาดเท่ามะพร้าว น้ำหอมสองลูก ของเธอเบาๆ กล่าวเสียงเบาว่า พี่สวีชิงกลางวันแสกแสกพี่เรียกฉันเข้ามาทำไมคะ สวีชิงไม่ได้สนใจคำพูดของหลิงเอ๋อ หลังจากนั่งขัดสมาธิแล้วเขาก็หยิบกระจกออกมา หลิงเอ๋อฉันอยากให้เจ้าเข้าร่วมตำหนักหมี่เย่ เอ๋ หลิงเอ๋อตกตะลึงในใจ รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย การกระทำของพี่สวีชิงดูเหมือนจะแตกต่างจากที่เธอคิดไว้เล็กน้อย ช่วงนี้ฉันพยายามแล้ว แต่เข้าไม่ได้ สวีชิงกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ ช่วงนี้เขาพยายามทำภารกิจรายการที่สองให้สำเร็จ แต่ทุกครั้งก็ล้มเหลววิธีการทั้งหมดที่เขาคิดไว้ไม่ได้ผล ตอนนี้เหลือเพียงวิธีสุดท้ายเท่านั้น นั่นคือการให้หลิงเอ๋อเข้าร่วมและทำภารกิจให้สำเร็จ แล้วเขาก็จะใช้วิชาชะตาชีวิตร่วมกันกับหลิงเอ๋อเพื่อเข้าสู่ตำหนักหมี่เย่ เดิมทีมีปัญหาหนึ่งอยู่ข้างในเนื่องจากผู้คนของวิหารเทพจันทราแดง มีการฝึกฝนอย่างน้อยก็ระดับวิญญาณแรกเริ่ม แต่การฝึกฝนของหลิงเอ๋อยังไม่ถึงระดับแกนทองคำ ดังนั้นจึงมีปัญหาเกี่ยวกับพลังบูชายัญ การทดสอบกำหนดให้เป้าหมายที่บูชายัญต้องมีระดับเดียวกันกับผู้บูชายัญ หากระดับของผู้ฝึกฝนจันทราแดงที่ถูกบูชายัญชั้นที่สูงเกินไป ช่องโหว่ที่เห็นได้ชัดนี้จะถูกมองว่ามีคนช่วยโกง นี่ก็เพื่อจำกัดระดับการฝึกฝนของผู้ที่เข้าร่วมตำหนักหมี่เย่ด้วย แต่เมื่อมีสวีชิงอยู่ปัญหานี้ก็แก้ไขได้ง่าย ภายใต้คำอธิบายของสวีชิงหลิงเอ๋อก็เข้าใจเก็บความคิดเล็กๆน้อยๆของตัวเองไว้พยักหน้าอย่างแรง ไม่มีปัญหาค่ะพี่สวีชิงฉันทำได้หมด เมื่อพูดจบหลิงเอ๋อก็ตบหน้าอกเล็กๆของเธอต่อหน้าสวีชิง ในขณะนี้สวีชิงคิดถึงแต่เรื่องการเข้าสู่ตำหนักหนีเย่เท่านั้นเขาครุ่นคิดเรื่องนี้มานานแล้วและวิเคราะห์อย่างละเอียดในใจว่าจะไม่มีอันตรายใดๆดังนั้นเขาจึงบอกขั้นตอนกับหลิงเอ๋อและทั้งสองก็เริ่มดำเนินการทันที สวีชิงให้หลิงเอ๋อเปิดกระจกก่อนจากนั้นก็หยิบสัตว์ดุร้ายสองตัวที่มีระดับการฝึกฝนเท่ากับหลิงเอ๋อออกมาอวยพรอย่างรวดเร็วก่อนที่คำสาปของพวกมันจะปะทุก็โยนเข้าไปในกระจก ในไม่ช้าการทดสอบด่านแรกก็ผ่านไปและด่านความเชื่อก็เป็นไปอย่างราบรื่นเช่นกันหลิงเอ๋อไม่มีพลังจันทราแดงใดๆในร่างกายเธอทำรายการที่สองนี้สำเร็จได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่สำเร็จกระจกที่ลอยอยู่กลางอากาศก็มีเสียงแตกและมีรอยแยกปรากฏขึ้น แรงดูดบางส่วนก็แผ่ออกมาจากรอยแยกนี้ พี่สวีชิงเสียงนั้นบอกข้าว่าที่นี่คือทางเข้าตำหนักหนีเย่หลิงเอ๋อมองไปที่กระจกและรีบพูด สวีชิงมองไปที่รอยแยกบนกระจกไม่กล้าที่จะลองเข้าโดยสถานะของตำหนักหนีเย่หากผู้ที่ไม่ได้มาทดสอบบุกรุกเข้าไปอย่างแข็งขันเกรงว่าจะถูกพลังสังหารในทันที ดังนั้นสวีชิงจึงมองไปที่หลิงเอ๋อ ดวงตาของหลิงเอ๋อเผยความคาดหวังนับตั้งแต่สวีชิงยกเลิกชะตาชีวิตร่วมกันกับเธอแม้ว่าเธอจะไม่ได้พูดอะไรแต่ในใจก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยตอนนี้สามารถทำต่อได้แล้วในใจของเธอก็เต็มไปด้วยความสุขไม่มีความลังเลใดๆเธอสั่นร่างกลายเป็นงูขาวตัวเล็กๆและตกลงบนข้อมือของสวีชิง ในชั่วพริบตาเส้นไม้สีเขียวก็พันรอบ ความเชื่อมโยงระหว่างคนทั้งสองก็กลับมาสร้างขึ้นอีกครั้งแต่สวีชิงในตอนนี้ไม่ใช่คนเดิมแล้วภายใต้การอวยพรของพลังโชคลาภในร่างกายครั้งนี้ไม่ใช่เพียงฝ่ายเดียวแต่เป็นทั้งสองฝ่ายร่วมกัน ทำเสร็จแล้วสวีชิงก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าในขณะนี้เขากับหลิงเอ๋อราวกับกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน พี่สวีชิงนี่คือพรสวรรค์พิเศษของเผ่ากูหลิงของเราตลอดชีวิตสามารถผูกพันกับคนเพียงคนเดียวแม้ว่าจะยกเลิกไปแล้วก็ไม่สามารถผูกพันกับคนอื่นได้ นับจากนี้ไปเจ้ากับข้ามีชะตาชีวิตร่วมกันเจ้าเกิดข้าเกิดเจ้าตายข้าตายเคียงข้างกันในความเป็นความตายในยามอรุณรุ่งและขุมนรกต่างก็เป็นคู่กัน เสียงที่ว่างเปล่าก็ดังขึ้นในใจของสวีชิง สวีชิงจ้องมองรอยประทับบนข้อมือพยักหน้าอย่างหนักสูดหายใจเข้าลึกๆจากนั้นเขาก็มองไปที่กระจกที่ลอยอยู่แล้วสั่นร่างพุ่งตรงไปยังรอยแยก ในขณะที่เข้าใกล้ร่างกายของเขาก็กลายเป็นแสงสว่างในทันใดหลอมรวมเข้ากับรอยแยก เข้าไปในสถานที่ที่แปลกประหลาดนั่นทันที